นี้เราจะมาบินโดรนกันนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของ โซล่ามาสเตอร์ ทุกท่านจะต้องบินโดรนและมีใบอนุญาตในการบินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนเรามีแค่นี้ครับ รีโมท1ตัว แล้วก็โดรนอีก1ชุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบโดรนกางขา ง่ายๆครับบินโดรน แต่ที่สำคัญต้องมีใบอนุญาตบินจากกสทช.นะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาเวลาบินได้ ชิ้นที่2คือรีโมทในการควบคุมตัวโดรนนะครับ ก็ดึงขาออกมา ง่ายๆครับไม่ยาก iPhone ครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นขาของ Android ครับ ชักออกมา เสียบโทรศัพท์เข้าไปครับ แล้วก็โหลดแอป DJI แล้วก็ให้มัน connect กันแค่นี้เองฮะง่ายๆ เสร็จแล้วเราเปิดเครื่องกด1ครั้งและกดครั้งที่2ครั้งเอาไว้ครับ จะมีเสียงปิ๊บๆอันนี้คือรีโมทเริ่มทำงานแล้ว ต่อไปมาดูที่เครื่อง เปิดเหมือนกันครับ กด1และกด2ครับ ปีกจะขยับนิดนึงจึ๊กๆอันนี้คือเครื่องเราพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันไปดูในส่วนของดาวเทียมครับที่เราเอาโดรนมาวางไว้ที่กลางแจ้งครับ ง่ายๆครับ ฝึกบินคือหัวไปทางไหนเราอยู่หลังเครื่องครับ อยู่หลังเครื่องเนี่ยฮะเรามาดูที่ดาวเทียมครับ ดาวเทียมตอนนี้ 21 ดวงครับ บินได้สบายสบายแต่ถ้าจะบินดาวเทียมไม่ควรต่ำกว่า 12 นะครับ หรือว่าถ้าตรงนี้ขึ้นสีแดง อย่าบินเด็ดขาดฮะโดรนอาจจะหายไปได้ แต่ไม่หายแล้วครับ ลองดูฮะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ take off เครื่องนะครับ โอเคครับ เรามา auto take off กันนะครับ กดปุ่มด้านซ้ายมือ1ครั้งจะขึ้นหน้าจอตรงกลางครับ แล้วกดค้างไว้ เสร็จปุ๊บนี่ครับเครื่องจะ take off ครับ standby อยู่กลางอากาศครับ พร้อมบินไปเลยครับ กดตรงจอยสติ๊กนะครับว่ากดอะไรบ้างนะครับ
เห็น
stick ซ้ายมือซ้ายมือง่ายๆครับซ้ายมือถ้าดันขึ้น เครื่องก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเราลงกดลงมันก็จะลงครับมีลงมาแล้วนะครับ stick มือซ้ายถ้าเรากดไปทางซ้าย ตัวลำโดรนมันก็จะหมุนนะครับพี่กอบหมุนเลย
มีขวา
โอเค อันนี้หมุนขวานะครับ พอหมุนเสร็จปุ๊บหมุนซ้าย อันนี้คือ stick ฝั่งด้านซ้ายนะครับ จอยฝั่งด้านซ้าย เรามาดูฝั่งด้านขวาว่าทำอะไรกันบ้างครับ ฝั่งด้านขวาก็คือการไปซ้ายไปขวาเดินหน้าถอยหลังครับ พื้นที่ในการหัดบินต้องโล่งๆนะครับ ต้อง ระวังเสาไฟแล้วก็ในส่วนของตัวอาคาร เพราะถ้าโดรนไปชนแล้วไม่คุ้มจ้ะค่าซ่อมไม่คุ้ม โอเคครับพี่กอบออกขวาโอเคครับนี่แหละครับเป็นการเล่นโดรนแบบง่ายๆครับแต่ต้องถูกต้องนะครับตาม กฎกระทรวงของกสทช.และที่สำคัญนี่ฮะในการบินสำรวจ หลังคาบ้านลูกค้าของเรา ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ